สวัสดีครับ อยู่กับจำมะฮ้อนเจริญยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้อยู่กับเจ้า DC 70 รองกระสอบนะครับคันนี้ลูกค้าศรีเมืองใหม่อุบลจองเอาไว้ ตอนนี้รถก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวส่งช่วงเช้านี้ผมให้ชมรอบๆคันกันก่อนนะครับ คันนี้แต่งเต็มระบบ ติดตั้งชุดแต่งนั้นเข้าล้มนะครับ ไม่ขยายปาก ลูกค้าบอกว่าแถวบ้านต้นไม้เยอะ ทางแคบก็จับตามสเต็ปลูกค้าได้นะครับ ถ้าไม่ขยายปากก็จะ save ไปที่ประมาณ 20,000 บาทนะครับ แต่ได้ชุดแต่งเหมือนเดิมนะครับ ครบเต็มระบบเช่นเดียวกัน ต่างแค่ปากที่ขยายและไม่ขยาย เช็คระบบใหม่หมดทั้งคัน คือรื้อออกใหม่หมดเลยนะครับ พร้อมชุดแต่งดันเข้าล้มสูตรของอู่เรา คล่องแน่นอนนะครับ หมดปัญหาเรื่องพันลูกเกลียว พันเพลาคอลำเลียง ติดตู้หนักตู้ไม่มีนะครับ แล้วก็ไม่ต้องกังวลเรื่องเข้าออกตูดนะครับ ไม่มีครับ เพราะว่าตะแกรงเราแต่งให้ เฉพาะของเราอยู่แล้ว โอเวอร์ฮอนเกียร์ปั๊มใหม่ รับประกันเกียร์ปั๊ม 2 ฤดูกาล ถึงขั้นยกเกียร์ยกปั๊มลง เราไปหาลูกค้าถึงบ้าน ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ทุกคันทุกเคส แต่ในเงื่อนไขซีลเพลาขับห้ามรั่ว รั่วแล้วต้องแจ้งก่อน และเงื่อนไขที่สำคัญคือห้ามรื้อปรับตั้งชุดเกียร์ห้องเกียร์ก่อน ถ้าเกิดมีการปรับตั้ง mark หัวน็อตเคลื่อนแล้ว ไม่ได้แจ้ง ถือว่าประกันหลุดทันทีนะครับ เราทำอะไรค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็รอบคอบ แล้วก็มีมาตรฐาน ระบุในสัญญาชัดเจนนะครับ รถเกี่ยวยังมีให้เลือกอยู่ 3-4 คัน โค้งสุดท้ายแล้วนะครับของฤดูกาลนี้ รายละเอียดคันนี้ก็ผมไม่เจาะลึกมาก เดี๋ยวไล่ให้ชมคร่าวๆ ช่วงล่างโอเวอร์ฮอนใหม่ทั้งหมด ฟิตซองล้อนำตั้งศูนย์ล้อนำด้วยเลเซอร์ สกีใหม่ทั้งหมด โรลเลอร์นี่แทบจะใหม่หมดทุกคัน แต่ลูกปืนเนี่ยใหม่หมดนะครับ ซีลแกนเพลาโรลเลอร์ ซีลล้อนำผ่าบงผ่าบูชไม่ต้องกลัวมีแบบหลวมๆไปนะครับ จากที่นี่ ห้องเกียร์โอเวอร์ฮอลชุดใหญ่ ปั๊มตัวเดินโอเวอร์ฮอลชุดใหญ่ มูลค่าหลายหมื่นนะครับ แค่ 2 อย่างนี้ ของที่มองไม่เห็นเราไม่สามารถบอกได้นะครับสำหรับรถมือสองดูภายนอกไม่รู้นะครับว่าเกียร์ดีไหม ถ้าเราไม่ทำให้อย่างดีก่อน ส่งมอบลูกค้านี่คือมาตรฐานของเรา ที่เราพยายามพัฒนาปรับปรุงขึ้นไปในทุกๆปี เช็ค 100%นะครับ ลูกนวดตู้สกรูตะแกรง คอปากของเหลวต่างๆ ใหม่หมดคือใหม่หมดจริง ๆ นะครับ หลาย ๆ ท่านที่เคยติดตาม ตั้งแต่ขั้นตอนการเริ่มทำก็จะรู้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามจำมะฮ้อนเจริญยนต์ด้วยนะครับ ทุก ๆ ช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube พิมพ์ไปเลยนะครับ อู่จำมะฮ้อนเจริญยนต์ ใน YouTube มีคลิปมีรีวิวค่อนข้างยาวนะครับ จะได้เห็นรายละเอียดที่เป็นคลิปยาวมากกว่าทาง Facebook ทาง TikTok ตอนนี้ผมจะทำเป็นคลิปสั้นๆ แต่ถ้าเป็น YouTube คือจะเห็นคลิปยาวๆ มีเนื้อหาสาระที่เต็มนะครับ ก็ฝากอีกหนึ่งช่องทาง สนใจรถเกี่ยวข้าว อยากขายรถเกี่ยวข้าว อยากซ่อมรถเกี่ยวข้าว โทร 091-0206555 สวัสดีครับ